ไม่ไม่สวยห้ามถ่ายนะ สวยไหม
สวยบ่ เอฟ ซี ตอบมันเนี่ย ข่อยเราจะคาดว่าน้ำพีบาแล้ว อ่ะสสำบายดีทุกคนทุกคนครับมื้อนี้จะมาโฆษณาพรีเซนเตอร์เป๊ปซี่ครับ โอ้บ่แม่นครับ
ของ เค เอฟ ซี นะคะ
อย่าไปโชว์ของเขาติดลิขสิทธิ์เขามื้อนี้ผมสิมาให้เบิ่งครับ นี่ครับ ลูกชุบครับ
พี่นี่ก็ซื้อจริงอย่างก็คือกินเนาะสู
ดี อันนี้ เอฟ ซี ส่งมาให้หรือผู้ใดส่งมาให้
นางสาววิชายาหมอโอสถ
ผัวหน่อยส่งมาให้บ่
มาจากสิงห์บุรีซิตี้
สู้ลูกซุปอะไรวะ เอฟ ซี
อ่ะแกยังไงวะ
ดูความโง่ของคนนะฮะ มันยามมันด่าเฮามันจมให้เฮานี่บ้าให้ไปเฮ็ดจังซั่นก็ไปเฮ็ดจังซี่
ดู พี่ถืออะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ย
พูดมาก
ฟันรถนะเออกลางกับบ่เข้า
มีดแล้วไม่เข้า ไม่ใช่ว่าคนหนังเหนียวนะมีดไม่คม อ่า
ดูฮะถ้าเฮาเฮ็ดนี่มันเอ้ยจังซี่เฮ็ดจังซี่แม่ง ยามจะคองนะโอ้ย
พูดมาก ฟันไส้แตก
ไส้เดียวกันหมดทั้งสามไส้ไหม
อร่อยซอยเป็ดใช่ เผือก
เสือก
ฝอยทองฝอยทอง ฝอยทองไข่เค็ม
สามารถสั่งได้นะฮะ
ที่น้องมดเองค่ะ อืม
อะไรจักบาท อะไรจักบาท
อันละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ
มึงจะได้กำไรไหมเนี่ยร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับบ่ได้ค่าส่งยังบ่ได้เลย
ให้เราผ่าไส้ให้ดูไหม
ไม่อะ
เอาอุตส่าห์บอกว่า เอฟ ซี ส่งมาให้รู้ราคาได้ไงเลย
อย่าแก่บ้านได้กินเดี๋ยวนี้มันอิ่มอยู่
จะผ่าให้ดูข้างในไง
ไม่ไม่ยังไม่อยากดูหรอกเขาเห็นแล้วเขารู้หมดแล้วแหละ
เอาให้ฟ้า
อ้าวอ้าวต้องให้ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูไหมอ้าวอ้าว
เอ้า
อีหลวงเอ้ยกะอันนั้นทั้งหลางมึงอ่ะดิ คนโง่ไม่มีแล้วนะฮะ ในประเทศแดนนี้
เราให้ดูเสร็จแล้วเราก็มากิน เค เอฟ ซี ต่อ
อืมพูดของซื้อมากเลย เบิร์ดประมาณ ร้อยห้าสิบ อันนั้นเฮียว เอฟ ซี เธอ
ยี มันไม่อร่อยนะซอสอันเนี้ย
แล้วใครบอกให้เปิดแล้วถ้ามันไม่อร่อย
เย่
สูสูตรเพียกกูก็บ่ได้
เต็มเลย เอาไปกินเลยไม่อร่อยไม่กินละ
อืม อย่ามาพูดแบบมันลิงลิงแบบนี้นะน้องนะ
มันเหม็นหืน
แซ่บอยู่เขากินแล้ว
แค่ก็เอาไปกิน มันเหม็นตุตุ ถึงไวมากเลยนะ
อืม เขาส่งมาตั้งแต่วันไหน
มันจะส่งเมื่อวาน ส่งเมื่อวาน
จริงอ่ะ
เออถึงวันเนี้ย
ดีนะเขาไม่ส่งมาเก็บปลายทางอีกรอบหนึ่งมึงเอ้ย <laughs>
ขี้แตกไปเลย
พอยังเนี่ย
มันแปดนาทีหรือยังล่ะคะลูกพี่
แต่ ถามอยู่จะให้ทำไงต่อ
ให้ถ่ายว่าไข่แพงนี้ซื้อมากี่บาท
ซ้ำเห็นนี่ล่ะ ไซส์ เอ็ม ร้อยเท่าไหร่
บ้านเราขายร้อยยี่สิบอันนี้ขายเก้าสิบบาท
เหรอ ไหนว่าเขาว่าไข่ในห้างแพงกว่าไข่บ้านนอก
ไม่ในห้างถูกกว่าเก้าสิบบาทนะคะแผงนี้
แต่ว่าอันบ้านเฮามันเบอร์ศูนย์ได้ล่ะ
สามสิบฟอง อันนี้เบอร์
เอ็ม
บ้าเบอร์เบอร์ศูนย์เด้อเบอร์สอง
เบอร์สอง เบอร์หนึ่งอะใครอะเบอร์หนึ่ง
ถูกกว่าตั้งสาม
เบอร์หนึ่งประยุทธ์จันทร์กาแฟเบอร์สองบิ๊กป้อม
อันนี้ก็ ซื้อสองแถมหนึ่ง
บ่ได้แถมมันยิ่งบาร์โค้ดเบิร์ดสามอันเลย
มันยิงอยู่แต่ว่ามันเป็นส่วนลดยี่สิบแปดบาทอลวงไปดูในส่วนลดสิมันก็มีข้างล่างว่าซื้อสองแถมหนึ่ง
อันละ
โชว์โง่อีกแล้ว
อ่ะพี่ไม่รู้นะน้อง
นี่แล้วเราก็ได้อันนี้มาด้วย
ไปเอาบะกรูดไปปลูกไป
แต่เราจะ
ซื้อมาทำไมเขาถามเลยดิ
ซื้อว่าแขวนแต่ก็ไม่รู้จะไปแขวนไว้ตรงไหนเพราะว่าบ้านไม่มีราวเหมือนเขา
บ้านเราลาวทั้งบ้านเลย ไม่มีเขมรแกมเลยนะเนี่ย
ตอนแรกว่าจะไปลักอยู่ร้านค้าแต่ว่า
บ้านเฮากับมีตะกี้นี่เขาเอิ้นตุหนวดฤาษีนี่
อืม แต่ว่าไม่อยากไปลักของเขาก็ไม่ซื้อดีกว่า
อันละกี่บาทนะ
สามสิบห้าบาทสามพันร้อย
มาตัวไหนบอกอันละยี่สิบ
หลอก บอกเพลงไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ซื้อ นี่ไงอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นรูปหัวใจด้วยนะ เนี่ยดูดิเขาบอกว่าอะไรนะ ใจหัวใจล้านดวงเขาว่า ไม่ถึงหรอกเนี่ย พุ่มแค่นี้นะหัวใจล้านดวง มั่วไหมคะหลอกฉัน คุณหลอกดาว
มึงก็โง่โดนหลอก
นี่ไงเรามีที่แขวนแล้ว
ไงอะ จะไปเขียนอะไรไว้ตรงนั้น
แขวนจักรยานเลย
มันก็หักดิไม่ไงลวง
โอ๊ยนี่ไง แขวนราวบันไดก็ได้
โอ้ยอย่าไปหาเห็ดปานนั้น เอาเดี๋ยวพี่น้องขอซ้ำนี้
ว้าว
ด่า เอฟ ซี บ่ เอาเบิ่งให้เขาใน เอฟ ซี เขาสิกินให้เบิ่งเออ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 เบิ่งเห็ดหน้า เอาก็พูดเอาดิ
ไม่มีปากอ่ะ ปากกับมือฮะ ฮะ ฮะฮะ ดูดิ อ่ะ เอากล้องลงมาดูสิ
เอา เขามืนตาอยู่นะ
เอาให้มันขาวๆ
สีขาวสีข้นดำ
ถ่ายให้มันขาวๆอ่ะ
ไม่ขาวหรอกมันย้อนแสง
อืม อืมค่ะ
บ่เช็ดหน้ากล้องแล้วกล้องมั่วอยู่ถ่ายคลิปแต่ละคลิป เอามาให้เราซิมนำแหน่ ห่ามึงเอ้ยเอาอันกินแล้วมาให้เรากินเบิ่ง สมองอีหลีวะ บ่เห็นแซ่บคือมื้อนั้นเลย
วันนั้นมันมีน้อยหรือเปล่า
จริงจริง
ไปร้านเดิม
อืมสงสัยมันลืมสูตรแน่นอนกูว่า
อร่อยให้ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อืม เหมือนว่าขออีกครั้งสงสัยคงจะไม่ได้เหมือนเดิม
แต่มันก็อยู่ได้ละซัว อร่อย พอแล้วกินมากเดี๋ยวอ้วน สั่งมาสาม โอ้สั่งมาสาม เขาส่งมาให้สาม เหลือสอง อือหือ
อืม
ฝอยทองร้านนี้ สุดยอด กัดไม่ขาดเหนียว โอ้ยเกิด
อืม
จะกินโหดเอาไว้บ้าง
อืม
ตอนหนึ่งอ่ะมันก็ยัดก่อน ใครมันเอง มันนอนกิน เอฟ ซี ว่าตัวอะไรนอนกิน
อยู่กับเบาเหินครับมันอยู่กับเบาเหิน อยู่กับเบาเหนือครับมันเป็นเบาเหินเออ
ตอนตอนหนึ่งก็ยัดเข้าไปเหมือนคำเดียวเฮ้ย
อยู่กับเบาเหินครับ
อร่อยไหม
อืม กินข้าวแรงมาห้อง
ไม่ ถ้าจะกินสมถ้าซื้อสมมาแล้ว
<coughs> เฮายังไม่ได้กินข้าวแรงเลยเนาะ ข้าวเที่ยงเรายังไม่ได้กินใช่ไหมครับ
ยังกินแต่ข้าวเช้า
เอาลูกชิ้นเธอซื้อมาเอาจริงเลยนะ
อยู่ข้างตู้เย็น
หมดเลยแล้ว <coughs> อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเวฟให้บ๊ายบายเอฟ ซี ก่อนเดี๋ยว
เพราะเราอย่าไปเวฟเวฟมันมันเหี่ยวมันเหนียว
บ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน สวัสดีครับด้วย
ไปครับ ครับผม สวัสดีครับ